คุณผู้ชมรายการตรงประเด็นวันนี้ชวนมาวิเคราะห์เรื่องของปัญหาความเหลื่อมล้ำนะครับมองไปให้ลึกถึงสาเหตุของความยากจนนะครับที่ประสบพบเจอกันมาทุกสมัย แล้วก็มีความพยายามของรัฐบาลในทุกสมัยเช่นเดียวกันที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้แต่แทบไม่มีรัฐบาลใดเลยนะครับที่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเบ็ดเสร็จแม้ในทุกๆครั้งเขาจะประกาศออกมาเป็นนโยบายขีดเส้นว่าจะแก้ปัญหาความยากจนให้ได้เรามาเริ่มดูอย่างที่รัฐบาลปัจจุบันกันก่อนนะครับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถ้านับใกล้ที่สุดก็คือสามสิบกันยายนหกห้าวันนั้นโฆษกรัฐบาลในขณะนั้นประกาศนะครับขีดเส้นแก้ปัญหาให้คนจนหมดประเทศภายในสามสิบกันยายนคุณผู้ชมที่ผ่านมาเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะครับแต่ประชาชนก็ยังไม่เห็นการประกาศผลงานหรือความสำเร็จออกมาอย่างเป็นทางการแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับคือการทวงถามของพรรคการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคฝ่ายค้านว่าสามารถแก้ไขปัญหาความจนได้หรือไม่มีคำพูดเล่นๆกันมาว่าการแก้ปัญหาคนจนให้หมดประเทศนั้นหรือเป็นการทำให้มีคนจนหมดประเทศกันแน่ เรื่องนี้เองนะครับที่มาที่ไปของเรื่องนี้ชวนกันไปดูเกิดขึ้นจากการสั่งการนะครับของนายกรัฐมนตรีให้ขับเคลื่อนการขจัดความยากจนผ่านศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือสจพครับที่มีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนในทั่วประเทศนะครับคาดหวังอะไรบ้างครับคณะกรรมการชุดนี้คาดหวังให้ประชาชนมีชีวิตนะครับความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยการแก้ปัญหาความยากจนแบบตรงเป้าซึ่งทางหน่วยงานอย่างสภาพัฒน์เขาได้จัดทำสิ่งที่เรียกว่า ที พี แมป นะครับเป็นแผนที่ชี้เป้าว่าพื้นที่ไหนประชาชนคนไทยยังตกเกณฑ์ในห้ามิติก็คือเรื่องของสุขภาพความเป็นอยู่การศึกษารายได้และการเข้าถึงบริการของภาครัฐซึ่งล่าสุดนะครับก็พบคนจนตกเกณฑ์อยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนครอบครัวทั่วประเทศพร้อมทั้งให้ท้องถิ่นนั้นช่วยกันเอ็กซเรย์นะครับสแกนดูหน่อยรายพื้นที่เลยว่ายังมีใครที่เดือดร้อนตกหล่นอีกบ้างก็จะนำเข้าสู่ระบบการช่วยเหลือตามกลไกต่อไปเวลานี้นะครับเราพบว่าได้มีการดำเนินการตรวจสอบไปแล้ว เก้าสิบแปดจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ครับจากกลุ่มเป้าหมายแต่จะแก้ปัญหาความยากจนให้หมดไปได้หรือไม่นั่นอาจเป็นเรื่องที่ต้องร่วมกันหาคำตอบหลังจากนี้นะครับ คุณผู้ชมนั่นเป็นความพยายามในการแก้ไขปัญหานะครับมีกลไกตั้งอยู่แต่ในส่วนของเงื่อนเวลาที่พลเอกประยุทธ์ได้กำหนดไว้ว่าคนจนจะต้องหมดออกไปจากประเทศคงไม่ผิดนะครับว่าอย่างน้อยมันเป็นการตั้งเป้าหมายแต่จะไปถึงได้หรือไม่สิ่งนี้ประชาชนจะต้องตัดสินว่าสุดท้ายสามารถทำให้เกิดขึ้นจริงหรือเป็นเพียงวาทกรรมสิ่งที่จะตัดสินได้ก็คือรูปธรรมที่แสดงออกมาแหละครับว่าสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนได้จริงหรือไม่ วาทกรรมแก้จนไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์นะครับแต่สมัยรัฐบาลของนายทักษิณชินวัตรก็ประกาศเอาไว้ในงานเหลียวหลังแลหน้าจากรากหญ้าสู่รากแก้วเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สี่เจ็ด แสดงความมั่นใจเอาไว้เลยนะครับว่าต้องไม่มีคนจนเหลืออยู่ในประเทศไทยภายในสมัยรัฐบาลของเขาหลังจากนั้นครับเรามาได้ยินอีกครั้งหนึ่งก็คือสมัยรัฐบาลคสช.นะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี หกสิบ นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจในขณะนั้นก็เคยตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าคนไทยที่ยังยากจนอยู่จะต้องหายจนให้ได้ภายในเวลาหนึ่งปีซึ่งก็เป็นที่มาของการผลักดันบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั่นเองนะครับและล่าสุดเมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีก็ประกาศขีดเส้นภายในเดือนกันยายนปี หกห้า ให้คนจนต้องหมดไปอย่างที่เรากล่าวมาแล้วนั่นเองครับ เมื่อขีดเส้นใต้กันไว้แล้วว่าคนจนจะต้องหมดไปเรามาดูความคิดเห็นของประชาชนกันหน่อยว่าคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรบ้างผลสำรวจเรื่องนี้อาจจะต้องไปดูการใช้ชีวิตจริงๆนะครับเราลองเทียบกับโพลของสวนดุสิตโพลเปิดเผยออกมาวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับน่าจะพอชี้วัดเรื่องนี้ได้ระดับหนึ่งเขาบอกไว้แบบนี้นะครับคือเมื่อผลสำรวจพบประชาชนมีร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามสอง ครับเชื่อว่ารัฐบาลคงไม่สามารถแก้ปัญหาความจนได้ข้อมูลยังระบุต่อไปด้วยนะครับว่าแทนที่คนจนจะลดลงแต่กลับเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำจากสาเหตุค่าครองชีพที่ถีบตัวสูงขึ้นในวันนี้ครับรายได้ของประชาชนก็ไม่เพียงพอกับรายจ่ายถึงร้อยละ ห้าสิบสี่จุดห้าสี่ และการที่ข้าวของแพงขึ้นก็จะทำให้ประชาชนมีเงินไม่พอใช้สูงถึงร้อยละแปดสิบเลยทีเดียวครับ คุณผู้ชมข้อมูลจากโพลเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่สามารถชี้วัดได้ว่าความจนของประชาชนนั้นหมดไปจริงหรือไม่แต่หากเราดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยอาจจะไม่เพียงแค่การแก้ปัญหาค่าครองชีพเท่านั้นนะครับยังรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาความยากจนในรายภาคด้วยนะครับเพราะว่ายังมีอีกหลายสาเหตุครับที่ทำให้ประชาชนยังหนีไม่พ้นเรื่องของความยากจนนั่นเองนะครับ ไปกันที่ภาคอีสานก่อนนะครับพบว่าปัญหาส่วนใหญ่มาจากเรื่องดินเรื่องน้ำเพราะแม้พื้นที่ภาคอีสานร้อยละหกสิบคือพื้นที่การเกษตรแต่ก็มีแค่ร้อยละสิบเท่านั้นนะครับที่อยู่ในเขตชลประทานและแน่นอนว่าเกษตรกรหวังพึ่งพาน้ำฝนที่ก็ตกเอาแน่เอานอนไม่ได้ส่งผลกระทบต่อรายได้ของเกษตรกรส่วนครอบครัวส่วนใหญ่ก็พบว่าต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากคนอื่นและหลายครอบครัวครับมีโอกาสเสี่ยงจนสูงมีปัญหาหนี้สินขาดแคลนต้นทุนด้านการศึกษาที่สำคัญครับส่วนใหญ่ไม่เข้าเกณฑ์รับความช่วยเหลือจากนโยบายของรัฐหรือเข้าไม่ถึงการช่วยเหลือนั่นเอง มาต่อกันที่ภาคเหนือนะครับสาเหตุความจนที่เด่นชัดที่สุดก็คือการขาดแคลนที่ดินทำกินไม่มีมรดกตกทอดหรือที่ดินถูกยึดส่วนหนึ่งมาจากการประกาศเขตพื้นที่ป่าทับที่ทำกินชาวบ้านนอกจากนี้ยังพบภาระหนี้สินหลายครอบครัวมีโอกาสเสี่ยงจนสูง ขณะที่ภาคใต้ครับแม้มีทรัพยากรที่หลากหลายและอุดมสมบูรณ์แต่จากข้อมูลเมื่อปี หกสาม เราพบว่าคนจนในภาคใต้ สิบเอ็ด จังหวัดครับมีมากถึงร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ไปแล้วเท่ากับครึ่งหนึ่งของทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่อยู่ในภาคการประมงทั้งจากปัจจัยทรัพยากรลดลงภัยธรรมชาติและนโยบายรัฐที่ส่งผลกระทบต่อวิถีอาชีพซึ่งส่วนใหญ่แทบไม่มีอาชีพอื่นสำรอง ส่วนภาคตะวันออกครับหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นพื้นที่พัฒนาอุตสาหกรรมน่าจะมีความมั่งคั่งแต่เอาเข้าจริงครับอุตสาหกรรมที่เจริญรุดหน้าไม่ได้ทำให้รายได้ของประชาชนในพื้นที่สูงขึ้นตามไปด้วยเลยที่สำคัญยังพบว่าครอบครัวยากจนเกินครึ่งครับไม่มีที่ทำกินของตัวเองและการเข้ามาของประชากรแฝงแรงงานย้ายถิ่นทำให้สภาพความเป็นอยู่ของชุมชนแออัดหรือกลายเป็นคนจนเมืองนั่นเอง สุดท้ายคือภาคกลางนะครับพบว่าสาเหตุความจนมาจากการแข่งขันสูงและโอกาสของผู้คนไม่เท่ากันโดยรวมเกิดระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมขณะที่ครอบครัวก็มีต้นทุนน้อยไม่มีที่ทำกินไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการจนทำให้เกิดครัวเรือนยากจนในที่สุดครับ